กราบสวัสดี เอฟ ซี สายมูที่รักและเคารพทุกๆท่านนะขอรับวันนี้ก็จะมี ของดีของวิเศษนะฮะเป็นวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับเรื่องของ ยาคุณพระนั่นก็คือยาจินดามณีนะฮะยาจินดามณีนี่เป็นยาจินดามณีตำรับมาตั้งแต่โบราณนะฮะที่มีการสืบๆกันมาตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยานะฮะจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สืบๆเนื่องกันมานะฮะ อันมีหลวง พ่อเพิ่มหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหลวงพ่อเพิ่มนะฮะแล้วก็ตกทอดมาถึงครูบาอาจารย์ณปัจจุบันนี้นะฮะ ยาจินดามณีที่ท่านจะเห็นอยู่นี้เนี่ยเป็นยาจินดามณีที่ปรุงตำรับพิเศษนะฮะอันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดรเวลาการจนธรรม แห่งวัดท่าขนุนนะฮะและพระครูพิจารณ์นะฮะท่านได้และครูบาอาจารย์อีกหลายรูปนะฮะสายฤทธิ์สายอภิญญาได้พุทธาภิเษกนะฮะไอ้พุทธาภิเษกยาจินดามณีเป็นยาคุณพระนะฮะ เป็นยาคุณพระแล้วก็ประกอบได้ยากทำได้ยากเนื่องจากว่าส่วนผสมเนี่ยเป็นส่วนผสมของที่มีความพิเศษนะฮะดังจะอ่านให้ฟังดังนี้นะฮะ ยาจินดามณีเป็นยาคุณพระที่มีชื่อเสียงมาแต่โบราณประกอบด้วยสมุนไพรหลายชนิดนะฮะเขียนไว้เป็นคำกลอนดังนี้จินดามณีโอสถอันพิราชประกอบดอกคาดดอกจันเกสรบุษบันเปราะหอมกำยานโกดสอโกดเขมาทองน้ำประสานเปลือกกุมชลทานกรุงกระเหมาเท่ากันผสมแล้วตำบทพิมเสนชมดน้ำพึ่งรวงรันกฤษณาน้ำมะนาวน้ำมะเขือขืนคั้นผสมยาเข้าด้วยกันบดปั้นตากแดดกินเป็นยาวาสนาเลิศล้ำตำราในโลกแผ่นดินอุปเทศกล่าวไว้ผู้ใดได้กินจะสวัสดิโสพลกว่าคนทั้งหลายพัสดุเงินทองจากพูนกูลกองนองกว่าโลกหญิงชายนำมาบูชาอภิวาก็มิวายระงับอันตรายทั้งสี่กิริยาโทษหนักเท่าหนักมาดแม้นประจักษ์ถึงการมรณาถ้าแม้นใครกินซึ่งยาวาสนา กลับน้อยถอยคลายเคลื่อนคลายหายเอ่ยนะฮะ พร้อมกันนี้ก็ได้ทำการบทยาจินดามณีโดยศิษย์ฆราวาสพร้อมอาจารย์ฆราวาสถือศีลนุ่งขาวห่มขาวนะก็มีการกำหนดพิธีฤกษ์ยามมาใน ฤกษ์ยามเฉพาะนะฮะดังนั้นเป็นยาคุณพระนะที่มีมาตั้งแต่โบราณ นะแต่นั้นเพื่อนๆท่านใดที่มีความสงสัยว่าในร่างกายของตนเองนะฮะมีสิ่งที่ไม่ดีไม่งามแปลกปลอมอยู่นะฮะจะเป็นคุณไสยคุณผีคุณคนเดรัจฉานวิชาอาถรรพ์คุณสาปคุณแช่งคุณด่าลมเพลมพัดโรคาพยาธิพาธโรคกรรมโรคเวรโรคกรรมเก่าหรือโรคเกิดจากอาถรรพ์ใดๆก็แล้วแต่นะฮะยาจินดามณีจะช่วยนะฮะขจัดปัดเป่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นนะให้ค่อยๆคลายหายหายหายไปนะฮะแล้วก็กลับมาดีได้ดังเดิมรวมทั้งเป็นยาวาสนายาวาสนาหญิงชายใดได้กินแล้วจะมีวาสนาดีกว่าคนทั้งหลาย นะฮะจะมีโชคจะมีลาภผิวพรรณจะผุดผ่องทำอะไรก็จะ คล่องจะตัวจะสะดวกจะสบายนะฮะมั่งมีสีสุขเป็นสิริมงคลทุกประการนะฮะดังนั้นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดสนใจยาจินดามณีนะฮะโอสถพระ ยาคุณพระตำรับโบราณก็ add ไลน์มาสอบถามพ่อพราหมณ์ได้นะฮะที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม อี เอ ดี เมธแปดแปดสี่เจ็ดภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ด สวัสดีครับผม